กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนาย Airron วันนี้เราจะมาเปิดโปรเจกต์ใหม่กันอีกแล้วนะครับผมกับซีรีส์ Battlefield Hardline นะครับผมมาในกันในโหมดแคมเปญนะครับผมซึ่งว่าเราจะเล่นเป็น episode มีทั้งหมด สิบ episode นะครับผมก็ตามนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวพบกับการเริ่มต้นครั้งใหม่ของ Battlefield Hardline นะครับผมโอเคเราไปดูกันเลยครับไปเลย
Gaze upon this fine country of ours while you can, gentlemen.
อ่า มาเริ่มกันดีกว่า
It's gonna be your last decent view for a long while.
มาเลยทุกท่าน โอเค ครั้งครั้งนี้จะเป็นการดูวิวรออย่างนานเลยแหละ
Nicholas Mendoza.
นิโคลัสเมนโดซา
Shit.
เชี่ยเฮ้ย
Guy like you's really gotta fuck up the land here with me.
ฉันคิดว่า จะมีคนแย่ๆอย่างแกมาอยู่ที่กับฉันนะเนี่ย
You, uh, might want to secure that weapon, Deputy,
เออ คุณควร จะเอาอาวุธนั่นไปไกล กว่านั้นไหมก่อนที่มันจะกลายเป็น
before one of these gentlemen takes it off you.
เอาไปกระแทกหน้าคุณนะ
I always enjoy seeing dirty cops end up on my bus.
ฉันคิดว่า จะจะมีตำรวจแย่ๆอย่างแกอยู่อยู่รถฉันนะ
It reminds me, the system works.
จำเอาไว้นะ มันเป็นวงจรของการทำงานนะ ไอสัตว์
Enjoy the ride,
ขอให้สนุกกับการนั่งรถนะ
Detective.
คุณนักสืบ ไมอามี่รัฐฟลอริดาสามปีที่ แล้ว
All right, this is the one.
เอาละ ทองนี่แหละ อึ๊บโอเค อึ๊บ <coughs> เพลงอะไรวะ สัตว์ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เฮ้ย ต้องพูดประกาศ
Oh, shouldn't take very long.
เฮ้ย คงใช้เวลาไม่นานหรอก
I say we bag these guys and go grab some lunch.
ก็แค่ เข้าไปแล้วก็ไปเอาของแค่นั้น
Uh,
เออ ใช่โอเค
Yeah, okay. I know a decent Cuban place around the corner.
เคยเคยกินคีเปล่า คีบาเปล่า
Jesus Christ, Nick, you're in Vice now.
เวน นิก
Why do you work better than beans and rice?
นี่มัน นี่มันเมืองใหญ่นะ เว้ยแกจะมากินถั่วกับข้าวเหรอ
Seriously?
ซีเรียสนะเว้ยถั่ว
Beans and rice.
กับข้าวอ่ะ
What you let me order for you?
แกแกต้องการอะไรอ่ะ
Here's an idea. I pick the place.
มึงเอาไอเดียฉันอย่าอย่าฉัน
Huh? I promise, you'll never go back to eating plantains ever again.
บอก เอง ฉันสัญญาเลยแกจะไม่กลับไปแดก อะไรอย่างนั้นอีกครั้ง
You ever had Cuban food? I think you should take the lead this time,
มึงไม่เคยกินอาหารคิวบาเหรอ ฉันคิดว่าแก
all right? Hit with authority, check your corners, find their guy, and take him down before anyone even thinks about going for their gun.
แกแกค่อยค่อยมานำ ฉันตอน กินนะเคไหมแ ต่แต่ตอนนี้ ไปเอาคน ข้างในก่อนโอเค
Yeah, I've done this before.
ฉันเคยทำมาก่อนแต่ไม่ได้ทำกับฉันนี่
And not with me, you haven't. All right, let's roll.
เอา ละมาทำกันเถอะ ใช้เสียงใหญ่ๆหน่อยนะ
Use your big boy voice.
โอเค แม่งทะเลาะเรื่องการกินข้าวแค่เนี้ยโอเคใช้เสียงใหญ่ๆหน่อยนะ <coughs> ขอดัดเสียงก่อน <coughs> ไปเริ่มเลย
Police! We're coming in!
ตำรวจเรากำลังเข้าไป เว้ย
Police!
เตะแม่งเลย ไอสัตว์
Get your hands where I can see them!
เอาเอา
Up where I can see them!
เอามือขึ้นมาเหนือหัวไว้ให้ฉันเห็น ด้วย
Back and away from the table!
ถอยข้างหลังมา แกมาผิดประตูแล้ว
Wrong door.
อ้าว
How about we work this out?
คิดว่าฉันทำอะไรวะ ฮะ
Man, come on now.
เวนเอ้ยเอาเอาเอาแสงออกจากตาฉันที นิก
Cuff these guys. Let's get the hell out of here.
จับเขาแล้วก็ออกจากที่นี่กันเถอะโอเค เอาใครก่อนอ่าคนนี้ก่อน กด F ไอ้เหี้ยคนนี้ว่ากด
Okay.
E โอเค
Keep those hands on your head and turn around slowly.
เอามือไว้ตรงหัวแล้วก็หันหลังช้าช้า
Slowly.
ช้าช้า
Nice and easy.
ง่ายไหมล่ะแก
You're making a big mistake.
ไอ้เวน เอ้ยแกต้องโดนของใหญ่แน่
We're all friends now.
บอกว่าเราจะเป็นเพื่อนกันนะโอเค เวนมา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  จับนะฮะ
Hey, spin around.
ถอยลง ไป
Nothing's fucking bullshit.
อย่าให้ต้องฉันทำอะไรไอ้เวน เอ้ย
You know it. It's a fucking joke.
มึงรู้ดิ นี่มันตลกนี่ อืม
I'll be out by the morning, cop.
ก็เดี๋ยวตอน
You fucking know it.
เช้าตอนเช้าเดี๋ยวฉันก็ออกมาได้แล้ว
Pile of coke says otherwise.
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยโอ้สตาร์ทต้นละปืนยิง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 เปิดมาเดี๋ยว ด่าหวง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 
Jesus Christ!
เวนเอ้ย
That got out of hand fast.
นี่มันออกมาไวมากเลย นะ
Fuck was that?
อะไรวะนั่นน่ะ
You didn't check the door?
ทำไมมึงไม่เช็ค ประตูกันอ่ะ
Hey, I'm the one making arrests.
ไม่ฉันพยายาม
You're supposed to watch the room.
แล้ว แกก็มองห้องสิวะ ใช่ฉันฉันฉันจะมาดูศพนะตรงนี้นะแกไปดูว่าตรงนั้นมีอะไรอะ โอ้ไอเวนเอ้ยมันไวนะฮะผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรโอเคมาเช็คกันเลย อาจจะแปลไวนะ
Bingo.
เยี่ยมเลย
What we got?
ใช่เราได้อะไรอะ
Wallet. I D.
อ่ากระเป๋าตังค์บัตร ประชาชน
Anyone you know?
รู้อะไรบ้างหรือเปล่าไม่อะ
Dead end.
ทางตันเลยวะ คุณจะได้ไปแดกอาหารคิวบาไปเนี่ย <laughs> เยี่ยมเลยไม่มีอะไรให้สืบเฮ้ยมีใครต้องการกินอาหารคิวบาหรือเปล่าอ้าว
Yeah, there's nobody left to interrogate. Hey!
มีใครหิวแล้วมั้ยกูหิวหยุดเดี๋ยวนี้ ใช่ไปจับเขาได้ได้ได้
I got him! Stay where you are! Hands up!
หยุดหยุดมึงจะไปไหนยกมือ
Making this work!
ไอเวนเอ้ย ไอเวนเอ้ยสตาร์โต๊ดข้างล่างตอนนี้เลย โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดแค่เดี๋ยว โอ้ อืมไอตับไอเหี้ยเอ้ย โอ้
That's your training, right?
โอ้ยเคยขับรถแข่งกันมาก่อนหรือเปล่าใช่ก็เคยขับไล่จับอยู่แหละ แกต้องแกเราเราต้องหยุดมาเดี๋ยวนี้เลยเราต้องมาทางเหนือแล้วก็มันเอาแต่แปมเอาแต่แปมเอาแต่แปมขอโทษนะไป let's go โอเคนะฮะ
Left on Crocker from Mateo.
มัน เลี้ยวไปเลย
Intersection clear.
อย่าให้มันไปทางหอนาฬิกาได้ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้สับใกล้ใกล้กว่านี้หน่อย โอเคโอ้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 
Come on, floor it!
มาเร็วไปอีก โอ้ย เดี๋ยวขับถูกไม่ได้กูไม่เคยขับรถเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยภารกิจแรกใน Battlefield สี่กูเป็นอย่างนี้เดียว โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวมัน ปรับมุมมองไม่ได้เหรออ่ะเดี๋ยวนี่โอ้ย เล่นเป็นทหารก่อนแล้วต้องมาเล่นเป็นตำรวจแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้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 เดี๋ยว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 
Enough. We gotta take this guy down.
เดี๋ยว โอ เคใกล้แล้วล่ะเราต้องจับมันเดี๋ยวนี้แล้ว
Wait till I get close.
เดี๋ยวก่อนเอาให้มันใกล้กว่านี้ก่อนโอเค ตอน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 นี้เลย
Start her now!
ปังปังปังแหกแหกแหกโอ้ โอ้โห ปืนยิงสามนัดรถโค้มอย่างกับรถระเบิดโอ้
Holy shit!
ไอเวนเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป โอ้ย โอ้ย
Stay where you are!
ฉันอยู่ตรงนี้แหละ
Got you, you son of a bitch!
เราได้แกแล้วไอ้ลูกกะหรี่เอ้ยอย่าทำอะไรที่มันโง่ๆล่ะ
Nick, we're clear.
นิกเราเคลียร์แล้วเอาเขาออกไปจากตรงนั้นซะ โอ้ โอเค กดอะไรอ่ะ โอ้กดอะไรอ่ะ โอ้ไอ้ดำมึงกูหิวอาหารคิวบาไปดิ มาอาหาร มาเร็ว เออ
You have the right to remain silent.
อย่าทำอะไรตุกติกล่ะไอ เวรเอ้ย
Oh, you heard this before, huh?
มึงนี่หรือเปล่าฮะ โอเคนะครับ <laughs> จบโคตรไวเลยโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมกันในจุดเริ่มต้นของ part แรกนะครับผมยังไม่ได้เข้า episode หนึ่งนะนี่คือจุดการปูเรื่องนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมนี่ part สั้นๆแรกๆรับรอง part หน้าชุดครึ่งชั่วโมงแน่นอนครับผมขอบคุณที่รับชมครับผมกดไลค์เพื่อ subscribe เพื่อติดตามวิดีโอต่อไปครับผมสำหรับผมนาย Airron ก็ขอจบเพียงวันนี้ครับผมสวัสดีครับตัวอย่างตอนต่อไปของ Battlefield Hardline
ผู้หญิงคนนั้นเป็นคู่หูคนใหม่ของแกใช่ไหมเธอทำคาราเต้ใส่นายหรือเปล่านะฮะ
เพื่อนของแกไทสันคิดว่าจะทำอะไรกับชีวิตอยู่ฮะมันจะทำให้กูแย่แล้วสิ